เบิ่งจ้านี่ก็มาฮอดแล้ว อันนี้เป็นวัสวันอันนี้
Peaches.
ฮะ เออ พีชนะพี่น้องเนาะ พีช ลูก Peach พี่น้อง ดกดก ดกดกจ้ะ ดก อันนี้กับฟาร์มพี่น้อง ฟาร์มพีชบ่แม่นแอปเปิลเด้อจ้ะพี่น้อง แน่ก็นึกว่าแม่นแอปเปิลโอ้สุกแล้วพี่น้อง แมงวันหลายหลายหน่วยบักใหญ่พี่น้องหน่วยบักใหญ่สดๆจากต้นนะคะ อืม พี่น้อง
Fly.
อืม หวานพี่น้องหวานหวานแซ่บ อืม อืม หวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ อืม ครับ พี่น้อง พีชฟาร์มนะพี่น้องเนาะ เบิ่งเห็นบอยพี่น้องดกดก
What, you want me carry you?
ดกมากๆเลยนะคะ เข้าเจ้ากับสิพากันมาเก็บพี่น้อง
How I carry you?
สวนบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งหอยอันหอยอีหยังมากินมันบ่พี่น้อง ต้นนี้พี่น้องต้นนี้ดกดกเบิ่งเบิ่งเบิ่งดกคัก ดกคักจ้ะ ดกมากเลย
Yeah.
ดกดกพุ่น
Let me film you a bit.
Yeah, thank you. I want I want to pick up there. And and this one here no. รีเบคก้าลูกลูกลูกกับอันนี่พี่น้อง Not too far honey. อืมนี่พี่น้องเบิ้งเก็บใส่ถุงเนาะพี่น้องเนาะเราไปสั่งกิโลเนาะกิโล กิโลหนึ่งกิโลละห้าดอลนะคะ กิโลละห้าดอลพี่น้อง มันหลายหลายจะสิเก็บหน่วยใดดอกพี่น้อง เบิ้งแน้นเก็บพี่น้อง ได้แล้วนะคะน้องเนาะมามาถ่ายรูปกับมามิก่อนเร็ว เย่เย่ซุนซุน
After mummy pick peach, darling. After you help mummy. Oh.
มาเก็บน้ำกันจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันว่าสวนพริกมัน มันเป็นสะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะมันสะอ่อนสะอ่อนพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ลูก this one very big.
Oh, how I do that? How I do that? Too big. <laughs> There. No, no, there, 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 honey, not, not there, not, not there, there. Not, not this, this one.
Oh, throw on the ground.
Really?
Yes.
Oh.
Yeah, that's no good. Throw on the ground. Oh, Jesus.
Yeah. Big. บักใหญ่พี่น้องบักใหญ่ตื่นเต้นโอ้ยลูกกะเขียวพี่น้องมันมีอันโอเคโอเค ส่วนส่วน
Okay, after we finish here, darling.
ส่วนส่วน darling เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเก็บต้นไม้ก่อน
When we finish here.
โอ้ยลูกกระไดไหม
Come here.
โอเค you can อันนั้นบ่ทันได้เข่าจ้ะพี่น้องอันนั้นกำลังสิโป่งแล้วพี่น้องเนาะบ่ทันได้บ่ทันได้สุกจ้ะพี่น้องทั้งนั้น แต่ฟังทั้งนี้มันสุกแล้วพี่น้อง สุกหมดแล้วนะคะ หน่วยใหญ่ๆโอ้ยอันนี้ก็สุกคักสุกแน่พี่น้องล้นถิ่นเต็มดินอยู่พี่น้องมึงล้นเต็มดินอยู่จ้ะ
Go, you can go in your nappy. Okay? So if you really need to go, you can go in your nappy.
เพิ่นกสิมาอยู่นี่ล่ะพี่น้องหลาย
You can do a poo-poo in your nappy if you need to go, okay?
หลาย
Okay, you want to stand over there and go poo-poo in your nappy?
ล้นเต็มดินอยู่พี่ น้อง
No one watch you?
โอ้ยเบิ่งพี่น้องตาสะออนเนาะ
Want to get down or not?
สวนพีชพี่น้องดกดกไปเก็บกันพี่น้อง
No, they